พระธรรมเอเสเคียล บทที่หนึ่ง ในวันที่ห้าเดือนที่สี่ ปีที่สามสิบ ขณะที่ข้าพเจ้าอยู่กับเพื่อนเชลยที่ริมแม่น้ำเคบา ฟ้าสวรรค์ได้เปิดออก และข้าพเจ้าเห็นนิมิตจากพระเจ้า ในวันที่ห้าเดือนนั้นเป็นปีที่ห้าซึ่งกษัตริย์เยโฮยาคีนตกเป็นเชลย พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงปุโรหิตเอเสเคียล บุตรบูซี ที่ริมแม่น้ำเคบาในดินแดนของชาวบาบิโลน พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เหนือเอเสเคียลที่นั่น ข้าพเจ้ามองดู และเห็นพายุใหญ่พัดมาจากทางเหนือ มีเมฆมหึมาซึ่งรายล้อมด้วยแสงสว่างเจิดจ้า และมีฟ้าแลบแวบวาบอยู่ ใจกลางไฟนั้นดูเหมือนโลหะสุกปลั่ง และในไฟนั้นมีบางสิ่งคล้ายสิ่งมีชีวิตสี่ตน ซึ่งมีรูปพรรณสันฐานคล้ายมนุษย์ แต่ว่าทุกตนต่างมีสี่หน้า และมีสี่ปีก มีขาเหยียดตรง มีกีบเท้าเหมือนกีบลูกวัว และสุกปลั่งเหมือนทองสำริดขัดเงา ภายใต้ปีกทั้งสี่ด้าน มีมือเป็นมือมนุษย์ สิ่งมีชีวิตทั้งสี่นี้มีหน้าและปีก ปีกของมันกางออกจดปีกของกันและกัน เคลื่อนตัวไปในทิศทางใดก็ได้โดยไม่ต้องหันตัวเลย ทั้งสี่ตนล้วนมีสี่หน้า คือหน้าหนึ่งเป็นมนุษย์ ด้านขวาเป็นหน้าสิงโต ด้านซ้ายเป็นหน้าวัว และด้านหลังเป็นหน้านกอินทรี หน้าของสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ก็เป็นเช่นนั้น ทั้งสี่ตนคลี่สองปีกแผ่ขึ้นข้างบนออกไปจดกับปีกของกันและกัน ส่วนอีกสองปีกปกคลุมลำตัวไว้ แต่ละตนมุ่งตรงไปข้างหน้า ไม่ว่าวิญญาณจะไปทางไหน ทั้งสี่ตนก็มุ่งไปทางนั้นโดยไม่ได้หันตัวเลย ลักษณะของสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตน เหมือนถ่านไฟคุโชน หรือเหมือนคบไฟ มีดวงไฟที่สว่างเคลื่อนไปมาท่ามกลางทั้งสี่ตนนี้ และมีแสงแวบวาบออกมาจากดวงไฟนั้น สิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนนี้โฉบไปมาดุจสายฟ้าแลบ ขณะที่ข้าพเจ้า จ้องดูสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนนี้ ก็เห็นวงล้อที่พื้น วงล้อแต่ละวงอยู่ข้างสิ่งมีชีวิตแต่ละตน ซึ่งมีสี่หน้า วงล้อมีรูปร่างและโครงสร้างดังนี้ มันส่องประกายคล้ายพลอยสีเขียวอมเหลือง วงล้อทั้งสี่มีสันฐานเหมือนกัน แต่ละล้อดูเหมือนมีอีกล้อหนึ่งซ้อนขวางอยู่ข้างใน ดังนั้น วงล้อนี้จะเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกับที่สิ่งมีชีวิตนั้นมุ่งหน้าไป โดยล้อไม่ต้องหันไปมา ขอบวงล้อนั้นสูงและน่ากลัว ขอบวงล้อทั้งสี่มีนัยตาอยู่รอบ เมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนเคลื่อนที่ วงล้อซึ่งอยู่ข้างๆก็เคลื่อนตาม และเมื่อทั้งสี่ลอยขึ้นจากพื้น วงล้อก็ลอยขึ้นด้วย ไม่ว่าวิญญาณไปที่ไหนทั้งสี่ตนก็ไปที่นั่น และวงล้อก็ลอยตามไปด้วย เพราะวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนอยู่ในวงล้อ เมื่อทั้งสี่ตนเคลื่อนที่ วงล้อก็เคลื่อนที่ เมื่อทั้งสี่ตนหยุดนิ่ง วงล้อก็หยุดนิ่งด้วย และเมื่อทั้งสี่ตนลอยขึ้นจากพื้น วงล้อก็ลอยตามขึ้นด้วย เพราะวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนอยู่ในวงล้อ เหนือศีรษะของสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตน คล้ายผืนฟ้าที่แผ่ออก ส่องประกายเหมือนผลึกน้ำแข็ง ดูน่าเกรงขาม ใต้สิ่งที่คล้ายผืนฟ้านี้ สองปีกของสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนคลี่ออกจดกัน ส่วนอีกสองปีกคลุมลำตัวไว้ เมื่อทั้งสี่ตนเคลื่อนไหว ข้าพเจ้าได้ยินเสียงปีกเหมือนเสียงน้ำเชี่ยวกราก เหมือนเสียงขององค์ทรงฤทธิ์ เหมือนเสียงโกลาหลของกองทัพ เมื่อทั้งสี่ตนหยุดนิ่งก็หุบปีกลง ขณะที่ทั้งสี่ตนยืนหุบปีกนิ่งอยู่นั้น ก็มีเสียงจากเหนือผืนฟ้าซึ่งอยู่เหนือศีรษะของทั้งสี่ตน เหนือผืนฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะของสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ตนนี้คือ สิ่งที่คล้ายบัลลังก์ไพฑูรย์ และเหนือบัลลังก์นั้นมีร่างหนึ่งดูคล้ายมนุษย์ ข้าพเจ้าเห็นส่วนที่คล้ายบั้นเอวของผู้นั้นขึ้นไป ดูเหมือนโลหะสุกปลั่ง ราวกับเต็มไปด้วยไฟ และจากส่วนนั้นลงมาดูเหมือนไฟและมีแสงสว่างเจิดจ้าอยู่รอบผู้นั้น รัศมีเจิดจ้ารอบตัวผู้นั้นเหมือนรุ้งบนเมฆในวันฝนตก ภาพที่ปรากฏนี้เป็นเหมือนพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อข้าพเจ้าเห็นแล้วก็หมอบกราบซบหน้าลงถึงดิน และข้าพเจ้าได้ยินเสียงผู้หนึ่งกำลังตรัส
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเอเสเคียลบทที่หนึ่งนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบครับ พระวจนะของพระเจ้าบันทึกไว้ว่า รูปลักษณ์ใบหน้าของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นคือ ด้านหน้าเป็นหน้าคน ด้านขวาเป็นหน้าสิงโต ด้านซ้ายเป็นหน้าโค และด้านหลังเป็นหน้านกอินทรี พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงสิ่งมีชีวิต ทั้งสี่นี้ก็คือ เชอรูบีม ซึ่งอาจเรียกว่าเป็นทูตสวรรค์ประเภทหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ บัลลังก์ที่ประทับของพระเจ้าที่สุด และสิ่งมีชีวิตทั้งสี่นี้เป็นผู้แบก บัลลังก์ของพระเจ้าไปในที่ต่างๆ เราอาจจะคิดว่าบุคคลที่อยู่ใกล้พระเจ้าที่สุดหรือทูตสวรรค์ที่อยู่ใกล้พระเจ้าที่สุดควรจะมี ลักษณะ รูปร่างที่งดงามน่าดู แต่เมื่อเราได้อ่านคำบรรยายถึงสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ รูปร่างของ ทั้งสี่นี้เป็นเหมือนคน แต่มีใบหน้า สี่ใบหน้า มีลำตัวเป็นโลหะเรืองแสง และมีขา ที่เหยียดตรง และมีเท้าเป็นกีบเหมือนเท้าโค แม้นว่าจะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ แต่สิ่งนี้ก็จะดูเหมือนเป็นสัตว์ประหลาด และดูไม่งดงามในสายตาของมนุษย์ แต่นี่คือสิ่งมีชีวิตที่รับใช้และอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าที่สุด พี่น้องครับบางครั้ง ความคิดของพระเจ้าก็แตกต่างจากความคิดของมนุษย์ พระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกว่าความคิดของพระเจ้าแตกต่างกว่าความคิดของมนุษย์ เท่ากับระยะห่างระหว่างความสูงจากแผ่นดินโลกถึงฟ้าสวรรค์แสดงว่าแตกต่างกันมากที่สุด มนุษย์คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าที่สุด อาจจะเป็น คนที่ต้องมีใบหน้าที่งดงาม มีรูปร่างที่งดงาม แต่ ในความเป็นจริงก็คือเขาอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด เพราะว่าพระเจ้ามองไม่เหมือนกับที่มนุษย์ คนที่ใกล้ชิดพระเจ้าอาจจะเป็นบุคคลที่เราอาจจะคาดไม่ถึงมาก่อน เมื่อเราขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ แล้วเราพบว่า คนบางคนที่เราคาดว่า เขาน่าจะอยู่ใกล้พระเจ้าที่สุด เพราะว่าบนโลกนี้เราเห็นเขารับใช้พระเจ้ามากมาย แต่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ อาจจะไม่ใช่ผู้นำซึ่งอยู่บนเวที ที่มีสมาชิกเป็นหลายพันเป็นหมื่นคน ไม่ใช่ผู้นำที่มีพื้นภูมิการศึกษาและพื้นภูมิครอบครัวที่ดี เทศนาดี มีวาทศิลป์คนประทับใจมาก แต่กลับเป็นผู้นำธรรมดาธรรมดาที่มีความถ่อมใจเหมือนกับสิ่งมีชีวิต เหล่านี้ซึ่งสองปีกปิดเท้าแสดงถึงความถ่อมใจของเขา ผู้นำที่อยู่ใกล้พระเจ้า คงเป็นผู้นำที่มีความถ่อมใจ เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าให้ทำอะไรให้ไปที่ไหนก็เชื่อฟังพระองค์ ดังปรากฏอยู่ในข้อที่ สิบสอง และเป็นผู้นำที่ เป็นทีมที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีเอกภาพดังปรากฏอยู่ในข้อที่ เก้า ดังนั้นลักษณะชีวิต ภายในของเรา จึงสำคัญมากกว่าลักษณะ ท่าทางที่ปรากฏออกมาภายนอก คนใกล้ชิดพระเจ้า อาจจะไม่ใช่การ ที่เขาแสดงออกมาภายนอกว่าใกล้ชิดพระเจ้า ที่เขาแสดงออกมาภายนอกด้วยการอดอาหารบ่อยๆ อธิษฐานบ่อยๆ มาโบสถ์บ่อยๆ แน่นอนที่คนที่ทำอย่างนั้นภายนอกและถ้าภายในเป็นอย่างนั้นด้วยก็เป็นสิ่งที่ดี แต่อาจจะมีบางคนที่เราคิดว่าเขา ภายนอกและภายในเขาเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเมื่อเราไปเจอไปพบ ความจริงอีกครั้งหนึ่งที่อยู่บนสวรรค์ คนที่เราคิดว่าใกล้ชิดพระเจ้าที่สุดอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ใกล้ชิดพระเจ้าที่สุด แต่คนที่เราคิดว่าไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้า อาจจะใกล้ชิดพระเจ้าก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมคำพูดท่าทางการแต่งกายในภายนอก แต่มันขึ้นอยู่กับ จิตใจภายในของเขา แน่นอนว่าถ้าจิตใจภายในสัมพันธ์เหมือนกับร่างกายพฤติกรรมภายนอกก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีไม่น้อย แต่ถ้าจะต้องเลือก เราควรจะเลือกท่าทีภายในที่มีต่อพระเจ้าสำคัญที่สุด พระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกไว้ว่า เมื่อ ซามูเอลมองเห็นพี่ชาย ของดาวิด ซามูเอลก็บอกบอกว่าคนรูปร่างตัวใหญ่อย่างนี้น่าจะเป็นคนที่พระเจ้าเลือกไว้แน่นอน แต่พระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเจ้าไม่ได้เลือกคนเหล่านั้น แต่พระเจ้ามาเลือกดาวิดคนที่มีรูปร่างอ่อนแอนอรชร ร่างกายไม่ได้สูงใหญ่และไม่ได้เป็นนักรบเหมือนอย่างคนอื่นๆ และพระคัมภีร์ก็สรุปคำพูดบอกบอกว่าพระเจ้า ทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดู มนุษย์มองที่ภายนอก แต่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรที่จิตใจภายใน ดังนั้นจิตใจภายในจึงเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด จิตใจภายในจึงเป็นที่ที่พระเจ้า มองเห็นและให้ความสำคัญมากกว่าภายนอกดังนั้นเราเองที่เป็นคริสเตียนก็ควรจะมีมุมมองแบบที่พระเจ้ามีคือมองทุกอย่าง ในเรื่องของจิตใจภายในในเรื่องของจิตวิญญาณมากกว่ามองสิ่งที่ปรากฏออกมาในสายตาภายนอกซึ่งถ้าเรามองแต่สิ่งที่อยู่ภายนอกของคนบางคนเราอาจจะถูกหลอกลวงว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นเหมาะสมแล้วถูกต้องแล้ว แต่มันอาจจะไม่จริงก็ได้เพราะว่าเรา มองภายนอกเป็นอย่างนั้นแต่ภายในของเขาอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเราจึงต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าขอของประทานจากพระองค์ในการจะสังเกตวิญญาณในการที่จะตรวจตรา คนที่เรา มีสามัคคีธรรมด้วยที่เราทำงานด้วยที่เรารับใช้พระเจ้าด้วยว่าลักษณะชีวิตของเขาเป็นอย่างไรท่าทีภายในของเขาต่อพระเจ้าเป็นยังไงท่าทีภายในใจของเขาต่อพี่น้องเป็นอย่างไรอย่าดูแต่สิ่งที่ปรากฏออกมาภายนอกเท่านั้นแต่ให้สังเกตเวลาเราเลือกผู้นำที่จะเป็นผู้นำคริสตจักร ที่จะดูแลฝูงแกะของพระเจ้าก็เช่นเดียวกัน อย่าดูแต่ความสามารถว่าเขาทำอะไรได้ที่ปรากฏออกมาภายนอก แต่จงดูถึงลักษณะชีวิตซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องภายในลักษณะชีวิตนั้นเป็นเรื่องท่าทีเป็นเรื่องของภายในและพระเจ้าบอกให้เราเห็นความสำคัญของเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นอพยพบทที่สิบแปดที่โมเสสต้องตั้งคนที่มีชีวิตดีไม่ว่าจะเป็นกิจการนะครับบทที่หกที่ตั้งคนที่มีชีวิตดีที่จะเป็นผู้นำที่จะดูแลงานของพระเจ้าต่อไปดังนั้นเรื่องของภายในจึงสำคัญกว่าเรื่องของภายนอกก็ขอให้เรามองทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่พระเจ้าทรงมอง สัตว์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่หน้าพระบัลลังก์ที่อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าที่สุดนั้นในสายตาของมนุษย์เราก็คิดว่าน่าจะเป็นเทพบุตรที่รูปร่างงดงามแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าเขาไม่ได้เป็นรูปร่างงดงามเลยรูปร่างเขาค่อนข้างจะแปลกประหลาดไปด้วยที่มีหน้าตั้งสี่หน้ามีขาเหยียดตรงมีเท้าเป็นกีบและก็มีปีกอีกต่างหากมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าความคิดของมนุษย์และความคิดของพระเจ้านั้นแตกต่าง จากกันราวความสูงระหว่างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกดังนั้นถ้าพระเจ้าคิดไม่เหมือนเราก็อย่าแปลกใจเพราะว่าพระคัมภีร์บอกแล้วว่าพระเจ้าคิดแตกต่างจากเราแล้วก็ไม่สำคัญด้วยว่าพระเจ้าจะคิดเหมือนเราหรือเปล่าแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราคิดเหมือนพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้าคิด ไม่เหมือนเราเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราคิดไม่เหมือนพระเจ้าอันนี้มีปัญหาแน่นอนขอให้เราคิดแบบที่พระเจ้าคิดมองแบบที่พระเจ้ามองอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าพระเจ้าคิดไม่เหมือนกับที่มนุษย์คิดมนุษย์อาจจะมองแต่รูปร่างท่าทางอาการพฤติกรรมที่ปรากฏแต่ภายนอกแต่พระเจ้าทรงมองลึกซึ้งยิ่งกว่าคือจิตวิญญาณที่อยู่ภายในขอพระเจ้าให้เราฝึกคิดฝึกมองคนแบบที่พระเจ้ามองให้เราเลือกผู้นำที่ลักษณะชีวิตมากกว่าเลือกจากความสามารถหรือท่าทางที่ปรากฏออกมาภายนอกและให้เราคิดเหมือนพระเจ้า แม้ว่าพระองค์จะไม่คิดเหมือนเราก็ตามเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่งมันต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งสิทธิอำนาจเป็นวินาทีแห่งความเชื่อถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะสั่งให้โรคทุกโรคออกไปจากคนทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้อาเมนไหมครับ พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการจงออกไปจากชีวิตของทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนลองขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับ ทางซ้ายมือของท่านนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือท่านถ่ายรูปท่านก็จะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านไม่ว่าจะเป็นเมนูมานาจารย์ใหญ่เมนูคำเทศคำสอนอื่นๆและเมนูคำพยานชีวิตมากมาย อย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้กับบางคนที่ท่านคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อเขาฟังจบแล้วนึกถึงคนบางคนและส่งไปให้เลยครับเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโบสถ์มาก่อนหรือมีโบสถ์แต่ไปโบสถ์ไม่ได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามส่งมานาจารย์ใหญ่ให้เขากดติดตามทุกวัน เก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ของคริสตจักรและถ้าเขาไม่มีเวลาเข้ามาตอน เก้าโมงเช้าทาง เฟซบุ๊ก เขายังสามารถเข้ามาชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ตลอดเวลาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเม
น อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข